ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ 10 อันดับเกม PC น่าเล่นประจำเดือนเมษายน อันดับที่ 10 Samorost 3 เกม Point and Click ที่จุดเด่นไม่ได้อยู่ที่สภาพแวดล้อม แต่เน้นไปที่พัฒนาการตัวละครที่คาดเดาไม่ได้และงานศิลป์ สำหรับเกม Samorost นั้น เป็นเกมที่ดังมานานในหมู่ชาวอินดี้รุ่นเก่ามาก ภาคแรกปล่อยให้เล่นในปี 2003 เป็นเกมแนวผจญภัยสำรวจและมีปริศนามากมาย ความท้าทายในโลกที่ไม่ซ้ำกัน ไปค้นพบกับศิลปะที่สวยงามกับเกม Samorost 3 ได้เลย อันดับที่ 9 Adr1ft เรื่องราวของนักบินอวกาศคนหนึ่งซึ่งกำลังตกอยู่ในสถานการณ์คับขัน ที่ต้องล่องลอยอยู่ท่ามกลางเศษซากของสถานีอวกาศเพียงลำพัง โดยที่ตัวเขาไม่สามารถจดจำอะไรที่เกิดขึ้นได้เลย รวมถึงชุดอวกาศอีวาสูทที่สวมใส่อยู่นั้นก็ได้รับความเสียหายเช่นเดียวกับสมองของเขา ในฐานะผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียว ผู้เล่นจะได้ออกสืบหาต้นตอของเหตุการณ์หายนะครั้งใหญ่ที่ฆ่าชีวิตผู้คนบนสถานีไปจนหมด และในขณะเดียวกันตัวผู้เล่นเองจำเป็นต้องดิ้นรนเอาชีวิตรอด ด้วยการสำรวจค้นซากหาเสบียงทรัพยากรอันมีค่า และเอาชนะอุปสรรคจากสภาพแวดล้อมอันโหดร้าย รวมทั้งซ่อมยานหลบหนีฉุกเฉิน เพื่อเดินทางกลับสู่โลกอย่างปลอดภัย อันดับที่ 8 Trackmania Turbo เกมแนวรถแข่งสุดระห่ำ โดยผู้เล่นจะได้ขับรถโกคาร์ทและซิ่งไปบน track ต่างๆ ที่ความหินนั้นเรียกได้ว่าเกมแนวรถแข่งตัวอื่นๆ ชิดซ้ายไปเลย ที่สำคัญคือผู้เล่นสามารถสร้าง track ของตัวเองขึ้นมาได้ และเอา track นั้นไปโพสต์ไว้บน community เพื่อดูว่าผู้เล่นอื่นจะสามารถทำลายสถิติที่เราสร้างไว้ได้หรือไม่ อันดับที่ 7 Fallout 4 Wasteland Workshop เป็น DLC ตัวเสริมของเกม Fallout 4 ออกจำหน่ายไปในวันที่ 13 เมษายน โดยใน DLC นี้จะเน้นหนักไปที่การตกแต่ง Settlement และการจับเหล่าศัตรูในเกมมาประลองในสนามที่เราเป็นคนสร้าง แฟนเกม Fallout ที่ชื่นชอบการตกแต่งฐาน สร้างบ้านสร้างเมือง น่าจะถูกใจกันไม่มากก็น้อย อันดับที่ 6 The Banner Saga 2 เป็นเกมภาคต่อทั้งมนุษย์และยักษ์ล้วนมีจุดหมายคนละอย่างกัน แต่โชคชะตากลับทำให้ทั้งคู่ต้องมาบรรจบกันอย่างเลี่ยงไม่ได้ ทุกๆตัวเลือกของผู้นำ ทุกการกระทำจากหัวหน้าขบวนย่อมส่งผลถึงเผ่าพันธุ์ทั้งหมด บทบาทของเราคือการจัดการกองคาราวานของเรา วางแผนกลยุทธ์เป็นภาพแบบ 2D จะมีระบบการเดินทาง ระบบภายในเมืองและในแคมป์ และระบบการต่อสู้เป็นหลัก อันดับที่ 5 Enter the Gungeon เกมแอคชั่นบู๊แหลก คุณจะรู้สึกตื่นตัวกับเกมตลอดเวลา เพราะกระสุนปืนในเกมนี้มันจะออกมาเต็มฉาก ตัวเกมมีระบบให้กลิ้งหลบกระสุนได้ แม้ว่ามันจะมาเป็นห่าฝนก็ตาม อาวุธมีให้เลือกใช้ตั้งแต่ปืนพกยันปืนเลเซอร์ เอฟเฟกต์ปืนแต่ละชนิดรับรองว่าสะใจกันเลยทีเดียว อันดับที่ 4 Stardew Valley ผู้เล่นจะเป็นอดีตพนักงานออฟฟิศที่ได้ลาออกมาใช้ชีวิต slow life ที่บ้านนอก ด้วยการทำไร่ทำนาบนที่ดินที่มาจากมรดกของคุณปู่ และหน้าที่ของผู้เล่นก็คือ จัดการที่ดินผืนนั้นให้กลายเป็นแหล่งทำเงินด้วยการปลูกพืชผัก บรรยากาศของหมู่บ้านที่เราอาศัยอยู่ก็จะพบว่ามีผู้คนที่ยิ้มแย้มแจ่มใส ซึ่งผู้เล่นสามารถให้ของขวัญแก่ผู้คนเหล่านั้นได้ โดยจะมีระดับหัวใจเป็นค่าความสนิทสนม และฟีเจอร์การจีบสาวก็มีมาด้วย อันดับที่ 3 Tom Clancy The Division ผู้เล่นจะสวมบทเป็นเจ้าหน้าที่พิเศษต้านภัยไวรัสคนคลั่งถล่มเมือง เกิดขึ้นณใจกลางมหานครนิวยอร์ก เมื่อประเทศสหรัฐอเมริกาถูกกลุ่มผู้ก่อการร้ายโจมตีด้วยไวรัสไข้หวัดสายพันธุ์ใหม่ ที่มีความทนทานต่อสภาพอากาศสูงมากกว่าไวรัสไข้หวัดทั่วๆไป ไวรัสนี้ได้แพร่ระบาดผ่านธนบัตรที่ใช้จ่ายกัน ในวันช้อปปิ้งใหญ่ส่งท้ายปีเก่าของชาวอเมริกัน ที่เรียกกันว่า Black Friday คือจุดเริ่มต้นของการแพร่ระบาดในครั้งนี้ อันดับที่ 2 Quantum Break ในส่วนของเนื้อเรื่องในเกมก็จะอ้างอิงเกี่ยวกับทฤษฎี Butterfly Effect เมื่อมีรอยแยกของช่วงเวลาปรากฏขึ้น แม้จะเป็นเพียงเศษเสี้ยววินาที ก็สามารถสร้างความเสียหายได้มหาศาล ผู้เล่นจะรับบทชายผู้ต่อสู้เพื่อช่วยเหลืออนาคต ก่อนที่การเปลี่ยนแปลงในเวลาที่แท้จริงจะมาถึง การตัดสินใจของผู้เล่นทุกอย่างจะเป็นตัวกำหนดและชี้วัดความเป็นไปในอนาคตของเรื่องราวนี้ มีตัวละครอื่นๆให้ได้เล่นเพื่อรับทราบที่มาที่ไปของเหตุการณ์ในหลายๆแง่มุม บางทีคนที่คุณคิดว่าร้าย เขาอาจจะมีบางอย่างที่บังคับให้เขาเป็นแบบนั้นก็เป็นได้ เพราะทางทีมพัฒนาได้บอกไว้ว่าเกมนี้ทุกอย่างมีเหตุและผลในตัวของมันเอง อันดับที่ 1 Dark Souls 3 เราจะรับบทเป็น Dark Hero มีเป้าหมายในการกำจัด Lord of Cinder เพื่อปิดลูปยุคแห่งไฟ Lord of Cinder คือเหล่าราชันแห่งเถ้าถ่าน เป็นเหล่าบอสหลักที่เราต้องไปปราบในภาคนี้ เนื้อเรื่องในภาคนี้จะเป็นการไขปมสำคัญในซีรีส์ เป็นหนึ่งในเหตุผลหลักที่จะทำให้ภาคนี้เป็นจุดเปลี่ยนของซีรีส์ ในเกมจะมีป้ายหลุมศพให้กดสำรวจ แต่ละอันก็จะบอกเนื้อเรื่องเล็กๆน้อยๆมึนๆตามสไตล์ จบไปแล้วกับ 10 อันดับ ตอนหน้าจะพูดถึงเรื่องอะไร ฝากติดตามและกด Subscribe กันด้วยนะครับ